กราบสวัสดีนะครับผมพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับผมชาวแฟนเพจแล้วก็รวมถึงชาว บอร์ด Zone4 นะครับผมพี่น้องชาว YouTube นะครับวันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับระบบปลีกย่อยนะครับผมของเกม Zone4 นะครับไงเดี๋ยวมาเท้าความก่อนละกันนะครับผมสำหรับคนที่ขอกันเข้ามาที่ว่าขอไฟล์ mod อะไรอย่างนี้ก็ ทำแจกแล้วนะครับผมก็ไปโหลดได้นะครับก็ วิธีใส่ก็ทำไว้ให้แล้วอะไรก็เสร็จหมดแล้วนะครับสำหรับคนที่ขอเกี่ยวกับเสียงเอฟเฟกต์เสียงเอฟเฟกต์คืออะไร อะไรอย่างนี้ อย่างเงี้ยคือบอกไว้ก่อนว่าให้ไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่ามี ปิมได้มาสมัยที่ปิมเป็นดีเจแคมฟ็อกนะครับนานละนะครับผมพี่เขาบอกว่า สาวพวกนี้พี่เขาหามาเองก็ ให้เพราะรักจริงๆจริงๆเขาก็หวงเขาก็ ถ้าเขาให้เราด้วยขนาดนี้เราก็ไม่เอาไปให้ใครละกันนะครับผมไงไม่อัพให้ละกันสำหรับ สาวถ้าอยากได้ก็ลองไปพิมพ์ใน Google เอานะครับผม Sound Effect แซมบ็อกอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ใช่แซมดีเจ แซมบ็อกนั่นโปรแกรมเปิดหลายจอ เอ้ยมึน โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเข้าเกมก่อนนะ โอเควันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับระบบปลีกย่อยระบบปลีกย่อยคืออะไรนะครับก็ระบบต่างๆนะกันที่น้องๆหลายๆท่านอาจจะไม่เข้าใจเนี่ยอาจจะเป็นการโคลนการอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเรามาพูดการโคลนกันก่อนการโคลนนิ่งคืออะไรการโคลนนิ่งนะครับผมคือเอา item สมมติว่า เป็นสมมติอะไรเดียสมมติว่า item ชิ้นนี้แล้วกัน สมมุติว่า status มันแบบว่าโหดมาก status แบบว่าป่าเถื่อน แบบว่าโหดอะไรเงี้ยแต่แบบ แต่รูปร่างมันไม่สวยเลยอะอะไรเงี้ยเราก็สามารถเอาไปโคลนได้นะครับผม clone status นะครับผมแล้วเอาของที่เราคิดว่าสวยๆเงี้ยมาทับนะครับเดี๋ยวปิมลองทำให้ดูก่อนละกันหนึ่งอย่างนะครับผม <coughs> อันดับแรกปุ๊บเราเข้ามาตรงนี้นะครับผม ดรเคนะครับ spacebar คุยนะครับเอ้ยว่าไง what's up what's up เมียน การเปลี่ยนแปลงเครื่องแต่งกายนะครับผมแล้วก็ใส่ลงไปสมมติช่องแคทละกันพิมพ์ใส่เป็น มือนี้ สมมติว่าเราโอเคกับ status มันปุ๊บเรากดยืนยันนี่คือการโคลนนะครับ ปึ้งปึ้งไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมการถ้าทำติดแล้วการเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นแบบว่าเป็นสีเขียวๆเขียวๆเดี๋ยวพิมพ์ลองทำให้มันเปลี่ยนเลยแล้วกัน เปลืองเงินนะเนี่ย น้องๆให้ถามมาอีกว่าพี่แล้วผมทำมันเป็นอะไรไม่รู้ว่ามันเหมือนแบบเป็นสีเขียวๆขึ้นขอบๆอ่ะเอ้ยพิมพ์ไม่ติดเลยว่ะ ให้ทำยังไงอ่ะพี่เดี๋ยวทำไปดู แม่งจนได้เนี่ยจนได้ โอเค โอเคนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าติดพิษครับ อย่างนี้คือติดพิษเราก็สามารถไม่ทำอะไรได้เลยเห็นบ้าเราทำใส่ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ อย่างนี้คือเราต้องไปซื้อน้ำยาล้างอย่างเดียวนะครับผมไงเดี๋ยวพี่มาทำให้ดูเลยวันนี้ทำให้ครบ สมมุติว่าเราเป็นอย่างนี้แล้วทำไงต่อนะครับสมมุติว่าติดพิษนะเราก็เข้าไปจีนหนึ่งหรือว่าตามเท้าที่ขายของแคสละกันนะครับ วันนี้พิมยังไม่ได้ตั้งร้านเลยเนี่ย <coughs> เติมไป10,000 กว่าบาท ลงทุนเลยนะเนี่ยทำให้ดูเลยเนี่ยเผื่อเด็กๆไม่เข้าใจไง อย่างนี้เขาเรียกว่าตัวล้างนะครับผมเนี่ยอยู่ดีไม่ว่าดีหาเรื่องเสียตังค์ อย่างเงี้ย เดเกอร์เกนอะไรเนี่ยอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมนี่คือเป็นเขาเรียกว่าน้ำยาซักนะครับ เท่าไหร่ 2M เลยเหรอไม่แพงจังอะ สมัยพิมพ์ขายนี่ไม่ถึง 2M นะ ดูร้านอื่นก่อนเผื่อร้านอื่นถูก แม่งแพงหมดเลย สมมติ ดึงมาแล้วกันเอาเป็นความรู้แล้วกันเนาะ ดึงทำให้ดูแล้วกันนะครับนี่คือน้ำยาซักนะครับ ไปแล้ว50 บาท เล่นอะไร <coughs> โอเคเราก็ซักมาแต่เรื่องกด double click ใช้นะครับ มันก็จะขึ้นมาของที่ติดพิษนี่คือของติดพิษนะโอเคเรากดลงทะเบียนเรากดซัก มันก็กลับมาใส่ได้แล้วเหมือนเดิมนะครับผมก็สำหรับคนที่โคลนติดมันจะเป็นสีฟ้าๆครับสีฟ้าแล้วก็ ไม่มี item ที่โคลนติดเลยว่ะ กลัวแบบไม่เข้าใจกันไงเดี๋ยวไปทำเดี๋ยวงงกันไงเด็กๆมันจะงงอะไรอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวลองโคลนให้ติดเลยแล้วกันนะครับ ถ้าโคลนติดมันจะขึ้นเป็นสีฟ้าๆนะครับเป็นแบบว่าสี เขาฟ้าๆเขียวๆนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวพิมพ์ลองทำให้ดู ถ้าไม่ติดอีกรอบหนึ่งก็ไม่รู้จะทำยังไงลืมบอกไปนะครับผมเวลาโคลนเนี่ยจะโคลนได้เฉพาะตัวละครสมมุติว่าเราเล่น จู ก็จะโคลนได้แต่ของจูต่อให้เรามีของเซร่ามีของเลมีของนิกกี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถโคลนได้นะครับผมมันจะโคลนได้แต่ของจูเท่านั้น ลงทะเบียนกัน เดี๋ยวปินจะทำจนกว่าจะติดให้แล้วกันเนาะจะได้ไม่งงอีกแล้วครับผมอีกแล้วครับ อย่างเงี้ยก็ต้องไปซักเหมือนเดิมแต่ว่ามันไร้ค่าใช่ไหมเราก็กดทิ้งไปเลย จะได้ไหมเนี่ยวันนี้แล้วปิมก็ไม่มีของจูแล้วด้วยอันนี้ปิมไม่เก็บไว้มอส <coughs> ลองทำให้ดูกันแล้วกัน ถ้าไม่ติดก็ไม่รู้จะทำไงแล้วเนอะมันติดยากนะครับวันนี้จะอธิบายละเอียดเลยหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปนานมากๆนะครับน้องๆก็ถามว่าอะไรจะมีคลิปใหม่อะพี่คลิปสอนนู่นสอนนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวจะมีให้ละนี่กำลังทำอยู่แล้วกันเนอะคลิปนี้ สอนระบบต่างๆ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยปกติมันจะติดได้เลยนะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรวะ ติดยากนะการโคลนติดยากครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโคลนนิ่งสำเร็จแล้วได้แล้วได้แล้ว มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้สำหรับน้องๆที่ซื้อของมาสังเกตให้ดีนะมันจะเป็นอย่างนี้อันนี้คือของไอเทมโคลนนะครับเรากด double click ใช้เราต้องมีรองเท้าที่เราจะโคลนทับสมมติว่าเรามีรองเท้าปุ๊บเราก็แปะลงไปได้เลยประมาณนี้ เรามาพูดถึงเรื่องโคลน ละเอียดเลยแล้วกันสมมุติว่าไอเทมนั้นอะ status ดีโหเราบวก10โหแม่ง200โอ้ยแต่เราอยากได้มันกลับมาเป็นรูปร่างเดิมมาทำยังไงอะเรามันเป็นอย่างนี้ไปแล้วอะอะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่ยากเหมือนกันไปที่จีนเหมือนเดิมนะครับ สมมุติว่าจะทำให้กลับมาเป็นไอเทมเดิมเลยนะแบบไม่โคลนไม่อะไรเลยนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ต้องซื้อน้ำยาสีม่วงนะครับผมเดี๋ยวพิมพ์หาก่อนนิดนึง อยู่ไหนเนาะน้ำยาสีม่วง ไม่มีใครขายเลยหายากเหมือนกัน ไม่มีอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูใน shop เขาให้ดูกันจะได้ไม่งงนะว่ามันรูปร่างหน้าตายังไงเผื่อแบบเด็กๆที่เพิ่งหัดโคลนนะครับน้ำยาสีม่วงหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับนี่อย่างนี้ Restore นะครับ Liquid นะครับผมนี่คือน้ำยาถอดของโคลนออกจากกันเลยคือแบบล้างโคลนเลยนะครับ สำหรับคนที่ทับไปแล้ว แต่เราอยากจะเปลี่ยนเฮ้ยเบื่อแล้วรองเท้านี้เบื่อแล้วนะครับอยากจะเปลี่ยนก็ใช้เป็นอันนี้นะครับ Sipa Liquid นะครับผมก็ สามารถจดไว้ได้เลยจดไว้เลยก็ดีนะครับนี่คือ ที่แยกโคลน อันนี้คือ ที่ล้างโคลนนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถึงพูดถึงวิธีการโคลนนะครับ พูดถึงวิธีต่อไปเลยนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าการผสมของนะครับผมหรือว่าที่PRIMเรียกเนี่ยที่PRIMเรียกติดปากก็คือระบบ ย่อยเลวร้ายนะครับผมคือจริงๆก็อยากพูดหยาบนะครับผมแต่เกรงใจเวลา DK ดูนะครับเพราะว่าบางคลิปPRIMเนี่ยเอาไปลงบอร์ดเงี้ยท่าน DK หลายๆท่านก็เข้ามาดูนะครับผมก็ไม่อยากพูดหยาบมากนะครับเกรงใจเขานะครับเราก็เป็น ZM คนหนึ่ง มาที่ดร. K ครับเข้าไปที่อันนี้คือระบบที่แบบว่า ระบบเวรตะไลอ่ะพูดกันตรงๆนะครับ เราก็สามารถใส่ของไปได้เลยนะครับผมสมมติว่าเราใส่หน้า unique เข้าไปเราอีกอันนึงก็ต้องเป็นหน้า unique นะ อีกอันก็ต้องเป็นหน้า unique แล้วก็ ต้องมีไอตัวผสม สมมติว่าไปมีหน้า unique 2อันละกันสมมตินะสมมติไปมีหน้า unique 2อันใส่ไป2อันแล้วอันนี้ต้องมีตัวผสมตัวผสมซื้อจากไหนนะครับวิ่งกันตาเหลือกกันวันนี้ ตัวผสมซื้อจากไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ <coughs> ไอ้ระบบเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยปิมขาดทุนก็อย่างที่คนรู้นะครับผมหลายหมื่นนะครับ นี่คือตัวผสมครับรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผมเราก็สามารถซื้อที่ได้ที่ยูกินะครับ ปิมซื้อสักอันแล้วกันนะครับ ซื้อมาแล้วนะครับผม เดินไปเลยเดินไปเลยนะครับวันนี้ตื่นสายรับทูได้เกือบ 2,000 มั้ง สมมติว่ามาถึงแล้ว โอเคกด สมมติว่ามีหน้าสองหน้า ใส่เข้าไป อย่างซื้ออย่างน้อย3ชิ้น ดูดตังค์อีก สมมติว่าเราใส่ไปแล้วละกันนะครับผมและช่องล่างนี่คืออะไรช่องล่างนี่เขาเรียกว่าการแตกครับคือบวกเข้าไปแล้วก็ item ไม่หายนะครับถ้าไม่ติดนะอันแตกซื้อจากไหนนะครับซื้อจาก shop ได้เลยนะครับเดี๋ยวบีมซื้อให้ดูอันนี้คือการแตกตอนนี้ 4,900 cash นะครับผมจากปกติเนี่ย 9,900 cash นะครับอันนี้ลดราคา แค่เรามีของ unique 2ชิ้นเราก็สามารถทำให้เป็น legend ได้ถ้าเราทุนหนาพอนะครับประมาณนั้นแล้วกัน นี่คือวิธีการเขาเรียกว่าผสมของ สิ่งที่จะสอนต่อไปก็คือเขาเรียกว่า Deco Machine ครับนั่นก็คือการตู้เขาเรียกว่าตู้โยกนะครับพิมเรียกว่าตู้โยกมันเรียกว่าตู้ย่อยตู้อะไรก็ไม่รู้แต่พิมเรียกว่าตู้โยก ครับผมสมมติว่าเราเมืองจีนนะครับสังเกตด้านซ้ายมือบนนะครับตรงนี้สมมติเรามาแล้ว อธิบายกันให้ฟังอย่างละเอียดหน่อยนะครับผมอันนี้ก็สามารถ คือยังไงอันนี้คืออะไรพี่สมมติว่าเรามี item ระดับ medium เราเอาไปลงตู้นี้ปุ๊บถ้าดวงดีกดตกลงไปปุ๊บดวงดีหน่อยดวงดีนะดวงดีเราอาจจะได้เป็น ระดับ medium เหมือนเดิมหรืออาจจะขึ้นเป็นระดับ high เรามีของ high อาจจะได้ high เหมือนเดิมขึ้นไป unique เรามี unique อาจจะโชคดีได้ เนี่ยมันจะมีบอกอยู่ใต้ล่างเห็นป่ะจะได้รับ item ถ้าพิมพ์ใส่ของ rare เข้าไปอาจจะได้ rare หรืออาจจะได้ legend ไปเลยถ้าพิมพ์ใส่ของ high เข้าไปใส่ของ medium อาจจะได้ medium หรืออาจจะได้ของ high อะไรอย่างนี้มันก็จะเพิ่มหนึ่งระดับนะครับใส่ของ rare อาจจะได้ของ legend อะไรอย่างนี้นะครับผม โอกาสสำเร็จเพิ่มขึ้นเมื่อใช้ Deco Chip นะครับอันนี้คืออะไรพี่ไม่เข้าใจเลย Deco Chip ก็คือ อันนี้ครับเขาเรียกว่า ตัวแบบว่าช่วยให้ติดนะครับผมอันนี้ก็เป็นระดับ low ระดับ medium ระดับ high ระดับ unique ระดับ rare ระดับ rare นะครับผมสำหรับท่านที่ เอาไว้แบบว่ากันแบบ ช่วยมันติดคิดว่าช่วยมันติดก็ซื้อไปนะครับ แต่เราเปลี่ยนพิมพ์ลองมาทำให้ดูสักหนึ่งอันละกันอ้าวกูทำอันนี้แล้วกูจะเอาอะไรใช้อ่ะ ไม่มีใช้ไม่มี mod เลยนะไม่เอาดีกว่านะครับสมมติถ้าเราโยกไปปึ้ง ไม่เอามันไม่เห็นภาพอ่ะเดี๋ยวเด็กๆงง ไม่เอาไม่เอา ทำทั้งทีมันต้องลงทุนนะ เสียตังค์อีกแล้ว ทำคลิปหนึ่งเนี่ยไม่หมดกว่า100 บาทนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราหาของก่อน ที่จะเอามาลืมบอกไปนะครับผมของที่เอามาลงตู้ได้เนี่ยต้องเป็นของ cash นะครับของ cash คืออะไรของ cash ก็จะเป็นของที่แบบว่ามีขอบสีทองๆอย่างที่เคยอธิบายให้กันฟังนะครับ ของ cash ต้องเป็น3ส่วนเท่านั้นนะครับต้องเป็น หลัง หมวกแล้วก็แหวนนะครับแค่3ส่วนนี้เท่านั้นนะอีก6ส่วนนึงเนี่ยถ้าเอาไปลงตู้ไม่ได้นะครับมันจะไม่ขึ้นว่ามีอยู่นะครับเดี๋ยวปิมลอง ไปหาซื้อของถูกๆมาย่อยให้ดูแล้วกันนะครับจะได้เห็นภาพแล้วก็จะได้ไม่งงกันนะครับผมกันน้องๆที่แบบว่างงไม่เข้าใจสำหรับของที่เราเอามาย่อยเนี่ยสามารถใช้อะไรย่อยก็ได้นะครับสมมุติว่าเราเล่นจูเราเอาเซล่ามาย่อยก็ได้นะครับแต่ว่าก็จะได้ของเป็นเซล่านะเราเล่นนิกกี้เอาของอะไรมาย่อยก็ได้นะครับผมเดี๋ยวพิมลองมาย่อยให้ดูแล้วกันนะครับ สมมุติเอาอันนี้มาย่อยแล้วกัน 1.8 ของเลนะ เป็นคุมนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาย่อยกันนะครับผม โอเคเขาลงทะเบียนนะครับใส่เข้าไป ถ้าเรามีเหรียญเราก็ใส่เหรียญไปด้วยนะกดลงทะเบียนเหรียญด้วยนะกดตกลงคุณไอเทมอาจถูกทำลายเมื่อใช้ต้องการทำต่อหรือไม่ทำต่อสิกูทำคลิปอยู่นะจะบ้าหรือไร อันนี้คือไอเทมถูกทำลายนะครับผมคุณได้รับ อะไรสักอย่างอ่านไม่ออก โง่นะครับโอเคเราได้มาแล้วนะครับก็ แล้วเราจะเอาไปทำอะไรไอเศษพวกเนี้ยมันมีประโยชน์ยังไงมันอะไรยังไงนะครับไอเศษ เปรตนรกเนี่ยนะครับ ก็มีประโยชน์ครับสามารถ เอาสมมติว่าเข้าไปที่ตู้ machine แล้วกันนะครับผมลง เลือกสินค้านะครับ สมมุติว่าเรามี5อันเราก็สามารถแลกเป็นอันนี้ได้นะครับแลกอันนี้เอาไปทำอะไรพวกนี้เอาไปทำอะไร พวกนี้ก็เปรียบเสมือนของ cash 1ชิ้นนั่นแหละครับสมมุติว่าเรามีระดับอันนี้5อันเรามาแลกได้1อันเราก็ไปสามารถโยกได้อีก1ครั้งนะครับก็เหมือนกับซื้อ5แถม1นั่นแหละ ของแรมีนี่5อันก็ไปสั่งประมาณนั้นละกันนะครับไม่เข้าใจก็สอบถามได้ในแฟนเพจนะครับผมอาจจะมีคนที่มาตอบคนที่รู้เรื่องมาตอบแทนปิมเพราะว่าบางทีแบบ ปิมไม่ว่างเงี้ยนะครับผมช่วงนี้ใครที่มาหาปิมที่ทาวน์นะครับถ้าเรียกปิมไม่ตอบเนี่ยให้ add ไลน์หรือว่า ติดต่อทางอื่นนะครับผมอย่าเดวมาเพราะบางทีปิมเล่นอีกเกมอยู่นะครับเล่นเกมเลซิตี้อยู่ วิ่ง drop ของอยู่อะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ตอบนะครับแต่ถ้าเดวมาแลกทูอยู่แน่นอนนะครับถ้าสำหรับเด็กๆที่มาแลกทูเนี่ยปิมอยู่ 100% นะครับผมสามารถเดวได้เลย โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ทิ้งไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมไม่เข้าใจสงสัยนะครับสอบถามได้ในแฟนเพจเลยนะครับจะมีปิมหรือว่าเด็กๆหรือว่าน้องๆเนี่ยที่ทราบก็จะมาตอบช่วยกันตอบนะครับผมขอบคุณมากๆฝากไว้ด้วยนะครับแฟนเพจ ZM PrimKung by Zone4 นะครับไปแล้วบ๊ายบาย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 